งานเยอะครับวันนี้ นี่ หัวลบมาแล้วตัวนี้หนักมาก ตัวสีเหลืองๆเนี่ย อันนี้ไปด้วยครับ นี่ยี่สิบน่าจะต้องสามสิบครับผมข้างในมี สามสิบ ปึ๊บ ตอนนี้มาแค่หนึ่งคัน ปึ๊บ แตกหมดแล้ว ช่วงล่างแข็งโป๊ก ตัวนี้สี่สอด ระยะเด้งไม่มีเลย แข็งโป๊กเลย แข็งโป๊ก ยางที่ใช้ก็เป็นมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบสี่ ประมาณนี้ อืม มีแมคโครด้วยแทรกเตอร์ด้วย บรรยากาศดีมากครับโรงงานผม งานน้อยนะฮะ ไปเอาไป ไปวันนี้ สามพันสองครับ ดูระยะห่าง ระยะห่างเหลือประมาณ สามเซน ไม่ถึงห้าเซนครับ สองนิ้วสอดไม่ได้ครับ ประมาณนิ้วหน่อยๆ โอเคครับผมเต็มคาราเบล ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้สองสอดได้ ดูระยะห่างฝั่งนี้ ฝั่งนี้นั่ง บอ นั่งเลยครับ โอเคยาวไป สามตันกว่า